อ่ะต้องฟอนสกอนครับ เอาเราข้อพลอยพี่น้อง มาฟังในท้องเรือง ท้าวสุริวงศ์มาพ่อกับองค์พญาพอพรหมทัตได้แล้วครับพี่น้อง บาดนี อันว่าตนของข้าองค์พญาตนพร พรหมทัตนั้นนอของบ้านแห่งเมือง เมืองเป็นจานแห่งนี้ อยู่ดีคณีสุขอันตรายกับภัยทุกข์กับบ่ได้เวินไม่มาต้อง เออเออ มีเมียแก้วพิมพานั้นเป็นเสือ สุริวงศ์บ่าวเท้า ลูกคำน้อยอยู่นำเออเออเออ ฮันแนว อันว่านามของข้าองค์พญาพรหมทัตเนานครเป่งจานทำนานมาแล้วมีมเหสีแก้วพิมพานั้นเป็นซื้อสุริวงศ์บ่าวเท้าลูกน้อยอยู่หนำฮันแนวอาพิมพา พิมพาเอ้ยเอาไปที่นั่งโย มาทำไมเอาลูกน้อยมาเอาสุริวงศ์มานำ ก็ไปตามหัวเขา
สบายดีเจ้าเจ้าเป็นอย่างเจ้าเอาไม้มาตีหัวควาย
พอดีพอดีมันเกิดอุบัติเหตุ เอามาพอแล้วเนาะเอาพิมพา นั่งหลงพิมพานั่งหลงกับสุริวงศ์นั่งหลงพอมาหาพอแล้วมือนี้ เอาไม่ได้ฟังพอเดี๋ยวละเดี๋ยวเออกำลังเป็นนุ่มเป็นน้อยต้องหูจักไปลามาบ้าเห็นนั่งก็ต้องหูจัก มันนี่พอสิบอกสิสอนเด้อฟังเด้อ แต่นั้น ฟังเอาเด้อเด้อลาสุริวงศ์ลูกพ่อ พ่อที่สอนสั่งเจ้าก็จำไว้อย่าลืม เป็นสายแท้อย่าแก้มแก่หินเฮ สายให้สายแท้แท้กระตรงนั้นอย่าได้มี อย่าได้เป็นคนให้สายทะเลลากระเตียว คนให้คนแท้แท้ ถึงคนจักแม่นคน หันแนว ฟังเดี๋ยวเมื่อกี้พอบอกนะ ผมบอกว่าสายให้เป็นสายแท้อย่าแก่มแก่หินแฮ สายให้สายแท้แท้ตรงนั้นอย่าให้มี อย่าได้เป็นคนให้สายทะเลลากระเตียวได้รู้ คนให้คนแท้แท้เทิงคนจะเป็นคนได้รู้จำได้บ่รู้
จำได้เบิดสุอันสุแนวนันละพะยาค่ะเสด็จพ่อ
เอามันคือบ่เว้าเลยจำได้เบิดสุอันสุแนวฮันแนวเหมือน
มันสิไปเว้าเลยจากไหนมันมาแต่อุดร เป็นบ้าติ
อันช่วงอันช่วงรีวงเนี่ยมาแต่อุดรเพิ่นก็เลยเว้าเลยบ่ได้เออนางพิมพาก็มาแต่อุบล <laughs> เอามือนี้ มันฮ้อนขนาดในมือเนี่ยพิมพา บัดนี้เราจะต้อง ไปส่งสวนดอกไม้
สวนอยู่ใส่ล่ะเป็นบ้าทั้งผู้เบิ่งทั้งหมอลำนั่นล่ะ เพิ่นว่า ป้า อันจะเป้าเมื่อเพิ่นนะ หาเพิ่นไปซ้อมสวนซะก่อนเพิ่นนะ นายนึกก็ว่าไปตีกลองน้ำมันเป็นบ้าทั้งผู้ลำผู้ฟัง
เอาไปส่งสวนกันเรื่องสุริวงศ์มันไปส่งสวนกันเป็นเรื่องอันสี่โทนมโนรานั้นไปเล่นน้ำเออบัดนี้ผาเจ้าไปส่งสวนตัว
คันคันอีหาคันอีไปซี่มาห้าโหก็อีหาไป
เออกันไปซี่มาห้าหัวแล้วไปอุบลพ้น <laughs> เอาสนะเสนาคำหาทั้งหลายไปเตรียมสร้างเตรียมม้าอีพาไปเที่ยวสวนอุทยานเออเอาพร้อมกันแล้วเนาะทั้งสุริวงศ์ทั้งพิมพาเนาะ บาแล้วได้ ส่วนดอกมิงและเมียควัน พร้อมบุตรตากับสุริวงศ์บาเทา พอข่าวแล้วพอข่าวแล้วก็เดินก่อนย้อนต้องผ่อนข่าวแล้วก็เดินก่อนย้อนต้องบ่ได้หลอนอยู่สารบาละเท้ายางเดินขึ้นโขกเยอะเห็นละนกภูเขากันอาสาจะละเสียงกะละกะละกะละกะกะบินดอกไม้ลำงามของจริงนะผู้หลวงผู้ดอกก็ไม่กะบันกะบ้างบางเข้ากันกายกันกะซับกะซ้อนเปลี่ยนลำเกลือซ้อนเกลือละไว้ทิ้งไข่ของจำนะปีพ่อประจำป่าเต็มป่าสะซ้อนพัวเรื่องเรื่องทรงใส่กินจันใดต้นจันแดงเดียละกาเส้นสำรองตาลเผาพางผูสองคอตั้งลำมาซ้อนลอนพวงพันดกกะล้นลงเรือล้นเก็บ เอาได้กระพอนสามสี่หน่วยขันบ่เสียผู้มัมเพิ่งกะกินนั่นแล้วมีแห้งหันแนว เห็นเห็นเห็นดอกไม้แล้วบอกว่าเนี่ยดอกจำปีจำปาโอ้ย
สิมีอย่างมีแต่ลำโพง
เอออันนี้ดอกลำโพงเนี่ย เขาว่าการแสดงลำนี้เขาว่าการแสดงลำนี้เป็นของดีและของชาวไทยเลยลำแมงตับเต่าไทยเลยนะเอ้ยลำแมงตับเต่าไทยเลยนะเอ้ยลำเป็นเรื่องไม่เชยอนุรักษ์กันดีเรื่องไม่เชยอนุรักษ์กันดี สืบทอดมาแต่หลวงพระบางสืบทอดมาแต่หลวงพระบางสำเนียงภาษากะไทยเลยของเฮาสำเนียงภาษากะไทยเลยของเฮาบาแล้วได้บางแล้วได้ง่ายยามผู้บางพาบางแล้วได้ง่ายยามผู้บางพาพระอำภูบากะเอละบางผู้ลำฟอนหันแนว อดีตชาเมียงตับเตา ออกกลางออก อันนั่งเอกมาแต่อุบลมันก็ต้องล่ำเพิ่นใส่ตัวอะไรเนี่ย แน่น้องสาวกระจังบะพ้องเท้าแล้วเท้าแล้วที่ลำพูตัดพระดอกไปที่ลำพูตัดพระดอกไปผู้ลำพวกเกี่ยวเกี่ยวพันแปงก่อนนั้น เพียงผักกระจังกระสองเฮาหักกระตอกันละพันเกี่ยว วันนี้เรามีความสุข วันนี้เรามีความสุข อะไรความทุกข์มันหายไป พวกเรานะเชิญใช้ได้ พวกเราเชิญใช้ได้ขอบคุณนางไซมาติดเพิงของเราตกลงนางไซมาติดเพิงของเรา ขอบใจเด้อขอบคุณไว้ ขอบคุณไว้ คุณไว้ศรัทธาให้ทุกท่านขอบคุณไว้ศรัทธาให้ทุกท่านนั่นละมือนี้ ดนสู่แนวว่าแล้วเต้ยเต้นใส่ลำเพิ่นว่าแล้วเต้ยเต้นใส่ผู้ลำเพิ่นก็ใส่ข้าวผมผู้เกิดละเพิ่นก็อย่างเบิ้งเทิงหางอย่างเบิ้งผู้เทิงหางเทิงหางเทิงหาง พิมพาลำเพิ่นจะก่อนแน่ นะ แฟนมัน สียงน้อยโพดดี เอา เอาว่าเป็นหยัง สมควรแล้วนะฮะ สมควรแล้วนะฮะการแสดงอำลาท่านท่านผู้ฟัง ความสุขนั้นดีนั้นจะเอา ความสุขนั้นละมีทุกคนเป็นมงคล บ้านของเราเป็นมงคลละนั้นละของเราท่านเจ้าคุณท่านมีโครงการท่านเจ้าคุณนั้นมีโครงการช่วยประสานศิลปินอีสานพวกเรานั้นก็มาร่วมงานพวกเรานั้นก็มาร่วมงานหมอลำสู่ระดับโลกของ ไทย ท่านไก่ ไปแล้ว ท่านไก่ ไปแล้วละเฮ้ยแก้วน้ำมันไก่ตาฟังดอกสักมันละมันละไก่ผู้จากโต จากต้นผู้จากโตผู้จากต้นผู้โดนมือตั้งตาพื้นนั่นละนาละคนงามนา ละนาละคนงามนามันสมพ่อควรกระบวนแล้วมันสมพ่อควรกระบวนแล้วกระบวนแล้ว เตมาเลเตยก